เอาครับสวัสดีครับพี่น้องเบิ้งผ่านผมมาอีกแล้วมื่อนี้ มากับผ่าน อุดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง พี่น้องเบิ้งห้างหยังพี่น้องว่า นี่ ห้างหยัง ห้างต่อบอกพี่อุด ห้างต่อครับพี่น้อง ผ่านผมกำลังสีลายวิซ่าแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นแล้ว ผ่านผมเห็นอีกแล้ว ดูนะ ลายวิซ่าใส่แล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องเบิ้งห้างต่อ ตัวได้ครับนี่สวยงาม
น้อยแม่นหัวหน้ามาหลายแท้บ่นะ
สวยงามพี่น้องห้างนี่ โอ้ย งามไม่ดีห้างต่อพี่น้อง เอาครับพี่น้องไม่แล้วผ่านผมพุ่นนะมาแล้วพุ่นนะสายหวานอีกแล้ว พุ่นครับ ห้างหน่อยๆหัวน้ำบักไงเลยครับพี่น้องเต็มปีดีเลย เต็มปีดีเลยครับเบิ่งดูครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้มือไม้ไผ่เก็บลุ่มเด้อนะ
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง พุ่นนะ
โอ้
ห้างหน่อยๆเต็มยัดเลย คือเก่าพี่น้องคือเก่า น้ำย่อยน้ำหวานย่อยหัวเต็มปีดีเลย หัวเต็ม เรื่องผ่านผมสิเคาะ
โอ้สะใจ
งามครับ งามมีดีพี่น้องงามครับพุ่นนะเรื่องผ่านผม โอ้สุดยอดมากคือเก่าครับผ่านอุดมือนี่ สายหวานคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
ได้ละหายไหม
เอาครับนี่ครับ โอ้โอ้โอ้
มือเนื้อผู้ดีโจ ห่วยห้านี่ทั้งสัน
ผ่านพี่เลื่อนนะครับนี่ครับกำลังออกมาแล้วครับ ผม ถิ่มกันไกลลงก่อนกันเลยตัวพี่ กำลังออกมาครับกำลังออกมาห้างนี่โอ้ ไปครับไปครับไปครับไอ้พยุทธ
โอ้คมหนามแล้วบ่นะ โอ้ที่ไหนวะ
มาแล้วมาแล้วครับผม มาแล้วเบิ้งนี่ห้างนี่ครับ ในป่าไผ่น้ำเลยครับพี่น้องเบิ้งเอาเบิ้งเอา
โอ้
เอาพยุทธ มาแล้วครับมาแล้วอันนี้พันพี่เดือนนะครับเอาห้างนี่ เอา กูนะ พันอุดรับต่อช่วง เอาพี่น้องหัวน้ำหวาน เอา
น้ำมัน เป็นคักขึ้นเนาะ
เต็มครับพี่น้อง
กะเพราจะหมดแล้วหมดตัว ว้า
พูนะปู หัวน้ำพี่น้องเอ้ย ผ่านผมครับสองผ่านที่เก่าเลยพี่น้อง
ดูนะเป็นแต่แซ่บ
พูนะ
กินหมดอ่ะ
เบิ่งหัวน้ำหวานปู
กินบ่
พูนะ พี่น้องเอ้ย นะครับฝากกดติดตามครับผมพี่น้องฝากมากับผ่านอุดผ่านพี่เดือนที่เก่าครับ
หางซีเด้อนะหางซี
เอาครับพี่น้อง พรานผมได้กินอีกแล้ว พู้นน่ะ โอ้ ฮังน้อยๆ แน่ๆ มีน้ำหัวน้ำหวานเต็มหมดพี่น้อง กำลังตัดเอาอยู่ พู้นน่ะ มาแล้ว ตัดแล้ว ตัดแล้ว ชบ ชบ โอ้ พรานผมได้กินอีหลี ว่าแต่จอดรถได้กินรถ พู้นน่ะ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ พรานอุดผมมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ น้ำหวาน สายหวานอีกแล้ว สายหวานแห่งโรงงานน้ำตาล เบิ่งแต่เสียเลยครับ ใจรักอีหลีนะครับ เอาครับ พรานผมสิรีดแล้ว เข้ากระบวนการรีดน้ำหวานแล้วครับที่นี่ เอาครับที่นี่ พู้นน่ะ โอ้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย แจ๋ว สุดยอดครับพี่น้อง เอาครับ สวัสดีครับ เอา พบกันอีกแล้ว ทีมงานสายหวาน เบิ่งครับพี่น้อง มันอยู่ต่ำๆ อยู่นำอันนี้นะครับ นี่ เพิ่งใหม่แต่ว่าหัวน้ำเต็มเลยครับพี่น้อง พู้นน่ะ คือว่ายกฮังขึ้นมาโลด ยกแล้วมาตัดเทิงบ่ได้บ่
โอ้ ตำมุนหมดเนี่ย
นะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ต่ำๆ หนึ่ง
อยู่จังซี่ก็มีติ
ยุงสีก็ยังมีนะครับ นี่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ พรานอุดผมกำลังใส่วิชาใส่ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว พรานผมมาแล้วพู้นน่ะ มาอีกแล้วพรานผม โอ้ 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 เมียพรานผมเมียแล้วพู้นน่ะ มาแล้ว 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 พี่น้อง มาแล้ว มาแล้วพู้นน่ะ พรานผมน่ะ อุ้ย เสียงหัวเอิกเอิกพรานผมพี่น้องพู้นน่ะ เพิ่งเห็นพี่น้องพรานผมมาแล้ว โอ้ ถาดออก หัวน้ำหวานใหญ่นะพี่น้องนะครับ นี่ครับ
ได้อยู่
ฝากกดติดตามเลยนะครับผม มาอีกแล้วครับพี่น้อง เบิ่งพู้นนะครับ โอ้ หัวน้ำพี่น้อง เบิ่งหัวน้ำ
เก็บซื้อบัวคน
พู้นน่ะ
เนาะ
เปีย ให้เป็นมีมทางนี้
ทางไหน เอา มันบ่ให้จะนำมันถือไฟแล้วนะ
เบิ่งพี่น้อง เต็มอะยะ สรุปผลงานมื้อนี้ เปียวใส่อีกพะอุดวัน
พูดแล้ว น้องก็ลืมพูดแล้ว
โอ้ ครับ เปียวน้องก็ลืม ฮังสุดท้าย
ทอดหลังได้อยู่
เอาไปมาสิเต็มติ๊กทอเก่าอีกแล้ว
อีดีแล้ว
แฮงบ่มียาเขียว แฮงโปขึ้นก็หมองเลยวะ โมขึ้นก็หมองเลยพะอุด <laughs> แน่นเอียด
สมนางนี่
นะครับเบิ้ง ดีด เบิ้งพี่น้อง โอ้สุดยอดเอาครับพี่น้อง
สุดยอดอีหลี
ทีมงานสายหวาน
มันสิเบิด
ขอบคุณครับพี่เบิ้งไฟเนี่ยเหรอเอาครับเบิ้งครับผ่านผมนั่งแล้วโอ้สุดยอดเลย สุดยอดครับ
โอ้ใหญ่ครับ
ผ่านเมียคักแล้วเมื่อนี้
ใหญ่คักใหญ่แน่วะน่ะ
ไงไงไงหัวน้ำหวานเต็มเปียบ หัวน้ำหวานอยู่ใส่บ่เดี๋ยวมาคุน้ำหวาน
เอออย่าไปพูดละ
ครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้งพี่น้องผ่านผมมาแล้ว สุดเท่านั้นเลยพูน้องเบิ้งพูนะ สุดเท่านั้นเลยพูนะ น้ำหวานโอ้ห่างไงครับพี่น้องเบิ้งพูนะ โอ้ เริ่มสีนี้แล้วครับเดือนหาเริ่มสีมืดแล้ว เบิ้งครับพี่น้องหัวน้ำหวานเต็มเอียบ งามครับ บ่ได้เป่าเลยครับพี่น้อง เอาพี่น้องผ่านผมมาแล้วเบิ้งผ่านผมถือยังมาบ้านเอาพี่น้อง อู้พี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้วพี่น้องเป้า หมักไงเลยพี่น้องเป้า ซ้ำหนาคนเลย
เป็นเด้ ของแท้อยู่วะนะ
ของแท้เลยครับพี่น้องเอ้ย ไงอีดีงามพร้อมหัวน้ำหวาน
ใช่ครับ
สุดยอดสุดยอดพี่น้องคุณน่ะ เต็มอือลือเลยพุ่นน่ะโอ้โหมึงดู
<laughs> ใหญ่คักใหญ่แน่วะเด้อ โอ้โห
คุณครับพี่น้องสรุปผลงาน เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเต็มติ๊กพอดีแล้วนี่เบิ่งแล้ว ทีมงานสายหวานคุณภาพหนึ่งกำลังยางมา
จะได้หางมีสองตัวเนาะ
โอ้พี่น้องครับแต่ขอบคุณนะครับที่กดติดตาม นะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม เบิ่งวิธีการรีดน้ำเอาครับพี่น้อง สรุปผลงานมื้อนี้ครับเต็มติ๊กคือเก่า ซ้ำมือนั่นคือเก่าครับพี่น้องเบิ่งแล้ว คุณนะโอ้ งามครับพี่น้องโอ้
เจ้าเลยคนเด้อข่อยย่างเบิ่งเด้อ เออ โอ้
โอ้งามอีหลีว่ะ
ใหญ่
เต็มติ๊ก ถ้ามาได้สองห้างนี่อัญญะเลยนี่
เฮ้ยบ่เอาเหรอ
พ่อตามั้งครับ
พ่อตาบ่เก่าดอกพ่อตาเราบอกผมนะอันนี้ยายบอกนะ
คาถา คาถาบ่
อันนี้ยายมาหาหน่อไม้เราโอ้ยอยู่ก่อให้บ้านบักไงว่าซั่น
สรุปผลงานเหมือนนะครับพี่น้องโอ้สุดยอด